เดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ก็คือ ตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำพอมองดีๆอ้าวมันเป็นน้ำแข็ง
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จูนจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเที่ยวสถานที่ที่หนึ่งนะคะ ที่จูนไปเดินทางไกลแล้วก็รู้สึกประทับใจมากนะคะ ประทับใจจนที่แบบว่าอุ๊ยตายแล้วไม่ได้แล้วฉันต้องทำคลิปนี้ให้ได้ค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ว่าที่ที่ว่าเนี่ยคือที่ไหนค่ะ ตอนนี้นะคะจูนอยู่ที่โอ๊กแลนด์เนาะเดี๋ยวขอพาไปตามแผนที่ก่อนจะได้เห็นภาพกันชัดๆนะคะว่าที่จูนไปเดินทางไกลเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของนิวซีแลนด์กัน ก็เดี๋ยวจะพาลงไปที่เกาะใต้ของนิวซีแลนด์เลยนะคะ จากโอ๊กแลนด์ไปโดยความรวดเร็ว 3 วินาทีลงไปที่เกาะใต้ของนิวซีแลนด์ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นในแผนที่นะคะ จะเห็นจุดสีฟ้าๆตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ คือจุดที่จูนบอกว่าเป็นทะเลสาบปูคากิ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จูนรู้สึกชอบมากๆ ก็คือชอบในเรื่องของวิวทิวทัศน์ที่มันเป็นทะเลสาบที่เป็นสีสวยแบบสีฟ้าในรูปเลย แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะมีเป็นวิวภูเขานะคะ ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ เป็น background ด้านหลังเนี่ยถ่ายรูปมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตามเนี่ยจะถ่ายออกมาแล้วสวยมากๆ แล้วยิ่งถ้าไปเห็นของจริงเนี่ยยิ่งสวยมากๆเลยนะคะ ทีนี้ตรงเนี้ยเวลาจูนไปเนี่ยจูนก็จะไปอยู่แค่ประมาณตรงเนี้ย ถ่ายรูปตรง Lake Tekapo Lake Pukaki แค่นี้เองนะคะ แต่ไม่เคยเข้าไปจนถึงตรง Mt.Cook นะคะ ทีเนี้ย ตรงทางนะคะเนี่ยจูนเริ่มต้นสตาร์ทจากตรงทะเลสาบเทคาโปนะคะ ขับรถมาจนถึงปูคากิ มันจะมีทางนะคะที่ เราจะเป็นทางแยกเนี่ยค่ะเส้น 80 เราจะไม่ไปทางทไวเซลนะคะ ไปทางตรงเส้น 80 นะคะ ขับรถตรงเข้าไปนะคะ ขับรถตรงเข้าไป เราจะเห็นวิวทะเลสาบข้างทางค่ะ สวยงาม แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นภูเขาอะค่ะ Mt.Cook อย่างที่บอกนะคะ ขับตรงเข้าไปตรงนี้นะคะ มันจะมีจุดที่เป็นจุดนะคะ ให้จอดพักรถ แล้วก็เดิน track เข้าไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ จุดตรงนี้เลย นี่จุดตรงนี้ นี่ค่ะ จุดตรงนี้เลย นี่เป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ ที่ว่าเป็นจุดสตาร์ทนะคะ ที่จูนเดินเข้าไปเนี่ยค่ะ ให้เกิดจะเห็นภาพตามนี้เลย ก็มันจะมี2ทะเลสาบนะคะ ที่เราจะได้เห็นวิว ก็คือทะเลสาบอันแรก จุดแรกคือจุดนี้ กับอีกจุดหนึ่งก็คือเป็น Hooker Lake อะค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ Hooker Lake กัน แล้วก็ไปดูกันว่าข้างในอะเป็นยังไง
ตรงนี้นะคะเป็นจุด ชมวิวจุดแรกถ้าเราเดินมาจาก จุดเริ่มต้นนะคะตรงนี้เป็นจุดแรกที่เรามาชมวิวนะคะ ด้านล่างจะเป็นทะเลสาบนะคะมุลเลอร์ ก็คือทะเลสาบตรงนี้ก็คือเกิดจากการละลายของ glacier ข้างบนเช่นกันค่ะ แต่ทีนี้จนมีข้อมูลมาว่าที่จริงแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้ที่เป็น glacier ค่ะ จะมี glacier เต็มไปหมดเลยจนกระทั่งเราสามารถเดินบน glacier ได้ แต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วมันเกิดแบบว่าภาวะที่โลกร้อนขึ้นเลยทำให้ปัจจุบันเนี้ยตรงเนี้ยที่เราเห็นด้านล่างที่เป็นสีดำๆดินๆเนี่ยค่ะ มันไม่มี glacier ที่มันเป็นน้ำแข็งอยู่แล้ว มันจะเป็นแค่แบบเนี่ยค่ะ เป็นการทับถม อยู่ข้างในที่จะไม่ได้เป็นเหมือน glacier ข้างบนนะคะ เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นว่าโลกมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะนะคะ ก็เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าในวันข้างหน้าเนี่ยอีกนานเท่าไหร่เนี่ยจะทำให้แบบเหมือน glacier มันยิ่งลดน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า อย่างที่เราเห็นนะคะว่าน้ำที่มันละลายมาจาก glacier เนี่ยลงมาที่ทะเลสาบเนี่ยค่ะก็ได้ไหลลงมาข้างล่าง เพื่อที่ว่าจะไป บรรจบที่ทะเลสาบพุคาคิเช่นกันนะคะ ที่เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน2ทะเลสาบ2จุดใหญ่ๆนะคะทางฝั่งนี้ทางฝั่งอื่นก็มีอีกเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยถ้ามันมี glacier อยู่เนี่ย มันก็จะมีการละลายของ glacier ลงมาเป็นทะเลสาบอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่หนึ่งถ้าเกิดใครมาเดินทางไกลที่จุดที่เส้นนี้นะคะ ก็แวะมาชมวิวตรงนี้ก่อนวิวตรงนี้ก็ Amazing ไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นเป็นเทือกเขานะคะ Mt.Cook ด้านหลังนะคะ ได้เห็น glacier ได้เห็นหิมะเต็มไปหมดเลยอะค่ะ อย่างใกล้ชิดด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเรามาเที่ยวที่เนี่ยนะ แล้วเราไม่ได้เข้ามาใกล้ๆเนี่ยเราจะไม่มีทางได้เห็น แบบเนี้ยเลยนะคะ ระหว่างทางนะคะก็จะมาเห็นภูเขาเนี่ยค่ะ Mt.Cook อีกส่วนหนึ่งนะคะ ตรงเนี้ยจะเห็น glacier ชัดมากๆเลยนะคะ คือมองไปแล้วคือเห็นเลยอะ เห็นชั้นของ glacier เพราะว่าเทือกเขาตรงอื่นเนี่ยจะเห็นแค่เป็นหิมะปกคลุมนะคะ จะไม่ได้เห็นเป็นชั้น glacier เหมือนอันนี้ glacier ก็คือเป็นการทับถมของหิมะนะคะ ที่มันเกิดการทับถมกันแบบหลายๆชั้น แล้วสะสมแบบโหหลายปีเป็นสิบสิบปีอะค่ะ คือ สะสมแบบหนาๆๆๆๆๆๆกลายเป็นยิ่งกว่าน้ำแข็งอะค่ะ แล้วชั้นบนสุดมันคือหิมะเนาะ แล้วก็ค่อยๆไปเป็น glacier เนี่ยค่ะ ก็น่าจะเกิดการละลายบ้างแล้วเนี่ย เลยทำให้ได้เห็นชั้นของ glacier ข้างในเป็นสีฟ้าๆเนี่ยค่ะ เป็นเหตุผลว่าทำไมน้ำของทะเลสาบถึงมีสีเขียวสีฟ้า เพราะว่ามันเกิดจากการละลายของน้ำแข็งของ glacier ตรงนี้ค่ะลงมา อันนี้คือละลายแล้วไหลลงมาเป็นสายน้ำด้านล่าง ข้างล่างจะมีทะเลสาบอีกอันนึงนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ก็คือตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำ พอมองดีๆ อ้าว มันเป็นน้ำแข็ง อารมณ์เหมือนไอ้เนี่ยค่ะ เหมือนกระติกน้ำแข็งอะ เลยน้ำแข็งที่เราซื้อพวกน้ำแข็งแบบแข็งทุบอะ โอ้ยในที่สุดนะคะ ก็ทำสำเร็จจนได้ ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะแบบทำไม่ได้กับระยะทางการเดินเทรคนะคะ 5 กิโล ก็ โอเคค่ะ ทำได้แล้วก็คุ้มค่ามากเลยค่ะ กับวิวทิวทัศน์ที่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะ ที่จูนอยู่เนี่ยเรียกว่า
Hooker Lake อะค่ะ ทะเลสาบฮุกเกอร์ ตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำแข็งไปหมดเลย ถ้าเกิดเห็นด้านหลังของจูนเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งก็คือเป็นน้ำแข็งที่มันตก มาจากภูเขา Mt.Cook ข้างบนนะคะ พวก glacier พวกหิมะต่างๆที่ทับถมอยู่ข้างบนเนี่ย พอมันเกิดการแบบว่าละลายหรือมีการแตกชั้นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะหล่นลงมาทับถมอยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่อากาศมันค่อนข้างเย็น มันก็เลยแบบว่าทำให้พื้นน่ะมันเป็นน้ำแข็ง ไปด้วย ทีนี้ตรงนี้ค่ะ มันก็จะคล้ายๆเป็นเหมือนต้นน้ำ ถ้าเกิดใครก็ตามนะคะ ที่เคยมาเที่ยวที่นิวซีแลนด์เนี่ย มันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะคะ ที่จะมีชื่อเสียงมากที่เกาะใต้ก็คือที่ทะเลสาบปูคากิกับทะเลสาบเทคาโปอะค่ะ อันนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นต้นน้ำของทะเลสาบปูคากินะคะ ก็คือถ้าเกิดยังจำกันได้เนี่ย เดี๋ยวจุนจะเอารูปให้ดูเนี่ย ทะเลสาบปูคากิเนี่ย มันจะมีสีเป็นฟ้าอมเขียวเขียวฟ้าฟ้า คือมันจะเป็นสีค่อนข้างที่จะสวยมากๆ แล้วมันจะเป็นแบบสีที่มันจะดูมีเอกลักษณ์มากๆ จะไม่ค่อยได้เห็นทะเลสาบที่ไหนที่จะมีสีสันสดใสสวยงามเท่าที่นี่ ก็สืบเนื่องมาจากสาเหตุเนี่ยมาจากตรงนี้เลยค่ะ ก็คือการละลาย น้ำแข็งนะคะ กาเซียหรือหิมะจากข้างบนภูเขาเนี่ยค่ะ ละลายลงมาแล้วก็ค่อยๆไหลลงไปอยู่ที่ทะเลสาบปูคากิข้างล่าง ตรงนี้นะคะ ที่บอกอย่างที่บอกคือมันเป็นน้ำจากกาเซียจากหิมะเนาะ มันก็เลยทำให้มีสีสันเนี่ยที่แตกต่างจากทะเลสาบทั่วไปเลยเป็นเอกลักษณ์ทำให้สวยงามนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่นิวซีแลนด์เนี่ยแล้วมีเวลาก็อยากให้จะมาเดินเที่ยวที่นี่บ้างนะคะ ใช้เวลาเดินกลับประมาณ 3 ชั่วโมง ยังไงก็ลองเช็ค พยากรณ์อากาศนะคะ เช็ค อะไรดีๆ แล้วก็เผื่อเวลาไว้นิดนึง เตรียมน้ำ เตรียมของว่างอะไรเข้ามาด้วย เผื่อเข้ามาเนี่ยจะหิว แล้วก็เตรียมตัวให้ดีอย่างหนึ่งคือในเนี้ยจะไม่มีห้องน้ำ เข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เข้ามาค่ะ ในระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้เห็นทัศนียภาพนะคะ รอบๆตัวเราระหว่างทางก่อนที่จะเดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเทือกเขา Mt.Cook จุดเด่นของเทือกเขา Mt.Cook ก็คือจะมีหิมะ ปกคลุมอยู่บนยอดเขาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นวิวแบบเนี้ยตลอดเกือบตลอดทั้งเส้นทาง อาจจะไม่ทั้งเส้นทางแต่เกือบตลอดทั้งเส้นทางนะคะ ก็จะได้เห็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำที่มันละลายนะคะ แล้วก็ลงไปเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนคลองอ่ะ เป็นสายน้ำอ่ะลงไปเพื่อจะไปบรรจบที่ตัวทะเลสาบข้างล่างนะคะ เราก็จะได้เห็นทางเดินของน้ำด้วย ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่น่าเดินนะคะ ถ้า ไม่หนาวจนเกินไปนะ จะบอกเลยว่าเดินสบายมาก เดินมาเรื่อยๆ อาจจะมีเหนื่อยบ้างก็จิบน้ำกันมานะคะ ก็ยังไงก็ลองดูนะคะ ตรงนี้มาไม่ยาก ถ้าเกิดใครก็ตามมาเที่ยวตรงทะเลสาบปูคากิ หรือว่ามาเที่ยวทะเลสาบเทคาโปเนี่ย ลองแวะเข้ามาตรงทางเข้าตรงเนี้ย มันจะเป็นทางเข้ามาทาง Mt.Cook ก็คืออยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบปูคากิอะค่ะ ตรงเข้ามา ขับประมาณชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงแล้ว แล้วข้างในก็จะมีพวกที่พักด้วย ถ้าเกิดไม่รีบไปไหนเนี่ย จองที่พักที่นี่ไว้ก็ดี ก็จะได้ดื่มด่ำธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ตอนคืนจะได้ออกมาดูฟ้าดูดาวมาถ่ายรูปดาวได้ด้วยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยตอนกลางคืนน่ะยังไม่เคยมานะ ยังไม่เคยเข้ามาใน Mt.Cook ตอนกลางคืน แต่คิดว่าตอนคืนน่ะคงจะเห็นดาวสวยแน่ๆเลย เพราะเมื่อวานน่ะจูนไปดูดาวที่โบสถ์ที่เทคาโปมาสวยมากๆ คิดว่าที่นี่น่าจะสวย สวยไม่แพ้กัน เพราะว่ามันมีทั้งหุบเขา มันต้องมืดสนิทคงไม่ได้เห็นทางช้างเผือก เห็นอะไร เห็นดาวสวยแน่ๆเลยอะค่ะ เนาะโอเคไงเดี๋ยวจูนมาเมาท์มอยเพียงเท่านี้เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ภาพประกอบเนาะที่เดินมาอยากให้มาเห็นกับตาตัวเองจริงว่ามันสวยสวยมากๆสวยกว่าภาพถ่ายที่ถ่ายเอาไว้อีกนะคะ โอเคเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเมาท์มอยอะไรยังไงเดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามนะคะแล้วก็ รับชมจูนด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้จูนคุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะถ้าเกิดเรื่องไหนจูนรู้เรื่องไหนจูนมีข้อมูลก็เดี๋ยวจะมาเมาท์มอยมาแชร์ให้ฟังกันค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย